ที่เข้ามานะก็จะได้รับพลังงาน ผู้ที่ลมเพลมพัดคุณไสยมนต์ดำจิตที่มันวิตกจิตมันตกนะ หรือผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันและผูกจิตไว้นะสามารถ คลี่คลายนะให้เบาบางนะหรือจางหายได้นะก็อยู่ที่ผู้ที่เป็นเจ้าของดวงจิตนั้นมันประพฤติปฏิบัติภาวนาแค่ไหนนะ เพราะว่าการภาวนาด้วยอิติปิโส108เนี่ยนะมันจะเป็นการไขหรือว่าการล้างกระแส ดวงจิตนะที่มันดำนะที่เป็นของดำนะการภาวนานี่จะล้างของดำที่ไม่ดีความคิดที่ไม่ดี นะ เมื่อเราคิดดีการกระทำเราต้องดีนะสรุปง่ายๆนะเราคิดดีการกระทำเราต้องดีนะ การกระทำเราได้ดีแล้วเฮาคิดดีคำว่าเฮาก็ดีการกระทำเฮาก็ดี ดวงจิตเฮาก็สะอาดนะเราก็จะมองเห็นไอ้ของที่มันดำมันซ่อนอยู่นะมานับภพนับชาตินะการบันทึกของดวงจิตทุกคนเหมือนอะไร เหมือนวันนี้เราประกอบเหตุเราทำอะไรไว้บ้าง นะสิ่งที่เป็นกุศลมากแค่ไหนสิ่งที่เป็นอกุศลมากแค่ไหนวันนั้นเมื่อมันจบการระยะเวลา มันก็บันทึกเสร็จสับ24 ชั่วโมงนะ เปรียบเทียบให้ฟังนะพอวันต่อมาแล้วก็บันทึกใหม่ เราอาจจะไม่ได้สร้างกุศลเลยเราอาจจะทำสิ่งที่ไม่ดีเลยทั้งวันมันก็บันทึกไว้อันนี้ได้แล้วชั้นที่สอง มันจะเป็นในลักษณะอย่างนี้นะแต่การภาวนาเนี่ยนะถ้าจิตมีกำลังนะ มันจะเห็นคลื่นของการกระทำของเราข้ามภพชาตินะข้ามภพชาติเลยนะ พนมมือพี่ พุทธบูชา
พุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอเป็นตัวแทน
ขอเป็นตัวแทน
ทั้ง
ทั้ง
พรหมเทพเทวา
องค์เทพเทวา
พรหมเทพเทวา
พรหมเทพเทวา
มนุษย์ทั้งหลาย
มนุษย์ทั้งหลาย
เพื่อนๆในไลฟ์สดนี้
เพื่อนๆในไลฟ์สดนี้
น้อมถวาย
น้อมถวาย
การประพฤติปฏิบัติ
การประพฤติปฏิบัติ
ในครั้งนี้
ในครั้งนี้
ถวายแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ถวายแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ซึ่งเป็นบรมครู
ซึ่งเป็นบรมครู
ของมนุษย์
ของมนุษย์
และเทวดาทั้งหลาย
และเทวดาทั้งหลาย
และขออัญเชิญ
และขออัญเชิญ
พรหมเทพเทวา
องค์เทพเทวา
เทวดาทั้งหลาย
เทวดาทั้งหลาย
ที่ท่านได้เสด็จลงมา
ที่ท่านได้เสด็จลงมา
เป็นสักขีพยาน
เป็นสักขีพยาน
ในการเปิดวังบาดาล
ในการเปิดวังบาดาล
ณสถานที่ตรงนี้
ณสถานที่ตรงนี้
อันมี
อันมี
องค์ปู่เจ้าจักรพรรดิ
องค์ปู่เจ้าจักรพรรดิ
พญานาคราช
พญานาคราช
องค์ปู่มุนีนาคา
องค์ปู่มุนีนาคา
องค์ปู่มุนี
องค์ปู่มุนี
ฤาษี108
ฤาษี108
ฤาษีตาไฟ
ฤาษีตาไฟ
บารมี
บารมี
ขององค์เจ้าย่า
ขององค์เจ้าย่า
เจ้านาง
เจ้านาง
พญานาคี
พญานาคี
สิริเกศปทุมมา
สิริเกศปทุมมา
ณสถานที่นี้
ณสถานที่นี้
ท่านได้
ท่านได้
เป็นผู้รับรอง
เป็นผู้รับรอง
ให้ลูกให้หลาน
ให้ลูกให้หลาน
ได้มีโอกาส
ได้มีโอกาส
ขอโอกาส
ขอโอกาส
ให้ลูกให้หลาน
ให้ลูกให้หลาน
ได้ทำสถานที่ตรงนี้
ได้ทำสถานที่ตรงนี้
ซึ่งมีเจ้าที่เดิม
ซึ่งมีเจ้าที่เดิม
คือนางจัน
คือนางจัน
นายคำ
นายคำ
เผาแก้ว
เผาแก้ว
และที่อยู่
และที่อยู่
สถานที่ตรงนี้
สถานที่ตรงนี้
ผู้เป็นเจ้าของ
ผู้เป็นเจ้าของ
ณปัจจุบัน
ณปัจจุบัน
คือนางหอม
คือนางหอม
นายติม
นายติม
จันทพัก
จันทพัก
ก็ขอบารมี
ก็ขอบารมี
ที่สั่งสมคุณงาม
ที่สั่งสมคุณงาม
ณสถานที่แห่งนี้
ณสถานที่แห่งนี้
ให้ท่านได้รับรู้
ให้ท่านได้รับรู้
และแต่ของเก่าเดิม
และเจ้าของเก่าเดิม
แต่นับภพชาติไม่ได้
เดี๋ยวนับภพชาติไม่ได้
ให้ท่านรับรู้
ให้ท่านรับรู้